ต่าย เพ็ญพักตร์จัดงานฉลองวันเกิด หกสิบสอง ปี สวยสมฉายาสาว สองพัน ปีค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันอย่างดีสำหรับต่าย เพ็ญพักตร์สิริกุล นักแสดงนางแบบและนักร้องชาวไทย และต่าย เพ็ญพักตร์นั้นมีชื่อเสียงจากการถ่ายแบบเปลือย เริ่มต้นก้าวแรกในวงการบันเทิงด้วยตำแหน่งชนะเลิศ การประกวดนางงามตุ๊กตาทอง ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ต่าย เพ็ญพักตร์มีโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่อง หนึ่งสองสาม ด่วนมหาภัย หนังร่วมแสดงของชอพจน์ฟิล์มกับณรงค์ภูมิมินโปรดักชั่น โดยในฉากนั้นมีแค่เธอนั่งอยู่บนรถเท่านั้น แต่หนังถ่ายได้ไม่นาน ปริญญาผู้กำกับก็เสียชีวิตไป ทำให้เธอไม่ได้รับค่าตัว ต่อมาแสดงภาพยนตร์เรื่องหัวใจสีชมพู จากบทที่กอดรัดฟัดนัวเนียกับไพโรจน์ใจสิงห์ในชุดนักเรียนสาว ทำให้ชื่อของเธอก็เริ่มดัง ต่อมาต่าย เพ็ญพักตร์ขึ้นแท่นเป็นเซ็กซี่สตาร์คนใหม่ ต่อมาเพ็ญพักตร์ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องของแจ๊สสยาม ในเรื่องดอกสโหนบานเช้า ล่าสุดทางด้านต่าย เพ็ญพักตร์จัดงานฉลองวันเกิดอายุ หกสิบสอง ปี ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่า แม้ปัจจุบันต่าย เพ็ญพักตร์จะอายุ หกสิบสอง ปีแล้ว แต่ก็ยังคงสวยเป๊ะเหมือนเดิม โดยทางด้านต่าย เพ็ญพักตร์ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ขอบคุณทุกคำอวยพรที่ส่งมาให้ต่ายในวันเกิดปีนี้นะคะ ทั้งใน เฟซบุ๊ก และใน ไอ จี ขอบคุณมิตรภาพดีๆ จากน้องแต้มและนำฮยองโอป้า ที่ดูแลพี่เป็นอย่างดีในทริปนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ